พี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้า วันนี้พวกเรามากันมากเป็นพิเศษสังเกตดูแล้วเต็มวัด ล้นไปข้างนอกไม่มีเก้าอี้ที่จะว่าง ก็แสดงถึงว่าพวกเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้น และหลายท่านก็มาจากที่ไกลครับ ก็ พยายามอุตส่าห์ดันด้นขึ้นมาเพื่อจะเฉลิมฉลองดวงพระทัยขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องครับเราก็เห็นรูปของพระเยซูเจ้า มีหลายแบบ บางท่านก็เรียกว่าต้องเป็นปางนะ อาจจะมีหลายปาง จะเป็นรูปตั้งแต่พระเยซูเจ้าเล็กๆเป็นรูปพระเยซูเจ้ากำลังออกเทศนา และรูปที่เรารู้จักกันมากที่สุดก็เป็นรูปพระเยซูเจ้าถูกตรึงบนไม้กางเขน แต่ถ้าสำหรับวัดนี้ ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งเป็นรูปพระเยซูเจ้า บุคลิกท่าทางดีๆแต่เราจะเห็นดวงใจ แท้ที่จริง ดวงใจที่อยู่ภายใน แต่เขาพยายามที่จะสื่อให้เราเห็นว่า ดวงใจของพระเยซูเจ้านะ เป็นอย่างไร และเราก็ได้ฟังถ้อยคำจากพระวรสารที่นักบุญยอห์นเล่าในบทที่ 19ว่าในวาระสุดท้ายหลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว หลังจากบ่าย 3 โมง ทหารก็ได้เอาหอกแทง เพื่อจะบอกว่าตายแน่ แล้วเขาก็เอารูปดวงใจเนี่ยเอามาแสดงข้างนอก นะ แท้ที่จริงคนไม่มีรูปหัวใจอยู่ข้างนอกหรอกครับแต่เราจะเห็นว่ารูปพระเยซูเจ้านี่จะมีรูปหัวใจ และถ้าพระเยซูเจ้าของแท้เนี่ยหัวใจจะต้องมีรอยบาดแผล นะจะต้องเป็นรอยแผลที่ถูกหอกแทง นี่คือพระเยซูเจ้าของแท้ หัวใจ เป็นสิ่งที่สำคัญ ของร่างกายของเรา มนุษย์อาจจะมีอวัยวะบางส่วนที่ขาดหายไปได้ ไตมีสองข้าง แต่ใครที่มีไตข้างเดียวก็ยังดำเนินชีวิตอยู่ได้ แต่เราจะเป็นคนไม่ได้จะมีชีวิตไม่ได้ถ้าเรา ไม่มีหัวใจ นั้นโดยลักษณะ ภายนอก ที่เรามองเห็นแล้วเนี่ยหัวใจเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ด้านภายในนั้นมีความสำคัญยิ่งกว่า เราทุกๆคน เราจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มากระทบ แล้วหัวใจของเราเนี่ยมีความรู้สึก ถ้าเรารู้สึก ไม่สบายใจ แม้ว่าเราอยู่ห้องแอร์ แม้ว่าเราจะกินดีอยู่ดีอย่างไรก็ตาม ถ้ารู้สึกไม่สบายใจ มันก็รบกวนชีวิตของเราทั้งหมด นี่เป็นสิ่งที่ พิเศษ ทางด้านกายภาพนี่ถ้าเราไปผ่าตัดสัตว์สัตว์ก็มีหัวใจเหมือนกับเรา แต่คุณลักษณะพิเศษเนี่ยซึ่งเราจะมองย้อนกลับไปในพระคัมภีร์ ว่าพระเป็นเจ้าสร้างมนุษย์มาตามพระฉายาของพระองค์ แล้วพระองค์ก็ให้หัวใจแล้วให้คุณภาพพิเศษ ให้คุณภาพพิเศษ คุณภาพพิเศษนั้นก็คือ เป็นหัวใจที่สีแดงหมายถึงว่า เราจะต้องรักกัน เพราะฉะนั้นตราบใดที่เราไม่รักพระเป็นเจ้าตราบใดที่เราไม่รักเพื่อนมนุษย์ อาการต่างๆที่จะมาทำให้เราไม่มีความสุขจะกระทบกระเทือนตลอด ไม่สบายใจ เป็นทุกข์ ทุกข์อะไรก็ได้ ขออย่าให้เป็นทุกข์ใจ ท้ออะไรก็ได้ ขออย่าให้ท้อใจ เสียอะไรก็เสียได้ ขออย่าให้ เสียใจ หายอะไรก็ได้ขออย่าให้ หายใจ คงไม่ใช่นะต้องหายใจครับ อะไรเสียก็เสียไปเถอะคือกำลังบอกว่าหัวใจนี่สำคัญ นะ นี่เป็นลักษณะ แล้วเรื่องของความรักนี้ก็เป็นการสะท้อน เรากำลังพูดถึงเรื่องของพระเป็นเจ้า และพระเป็นเจ้าก็บอกว่าพระเป็นเจ้ารักมนุษย์ แล้วก็มองไม่เห็นนั้นสุดท้ายสิ่งที่เราเห็นก็คือหัวใจของพระเยซูเจ้า ที่พระเป็นเจ้าส่งมาให้เราเห็น แล้วการแสดงความรักของพระเยซูเจ้าต่อมนุษยชาติ นี่ก็เป็นสิ่งที่พระองค์ทุ่มเทตลอดชีวิตให้เราเห็น และแม้กระทั่งวาระสุดท้าย หลังจากสิ้นพระชนม์แล้วก็ยังให้เขาเอาหอกแทง ให้หมดไม่เจ็บปวดแล้วก็ไม่เสียใจแล้วก็ไม่แค้นใจ ไม่ทุกข์ใจใดๆทั้งสิ้นแต่ทำอะไรก็ทำไป ว่าพระเยซูเจ้าอธิษฐานบนกางเขนแล้วว่า ขอพระบิดายกโทษพวกเขาเพราะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร นั่นหัวใจของพระ ตอนนี้เราที่เป็นศิษย์ของพระเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าเราก็ต้องมามองดูตัวเราแล้ววันนี้เราทุกคนก็มีหัวใจ แล้วหัวใจของเรายังแดงอยู่ไหม หัวใจของเรายังเต็มเปี่ยมด้วยความรักอยู่ไหม นี่แหละคือโจทย์ที่เราจะต้องคิดจะต้องทำ ว่าบางครั้งบางคราวเราก็ไม่ได้รักคนอื่น บางครั้งบางคราวเราก็อยากจะแกล้งคนอื่นบางครั้งบางคราวเราก็ อิจฉาพยาบาทอาฆาตคนอื่น เมื่อเร็วๆนี้ก็มีโอกาสดูโทรทัศน์กับครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขาก็ดูกัน แล้วก็เป็นละครน้ำเน่านี่แหละช่วง8 โมง 2 ทุ่มอะไรนี่แหละ เขาก็แสดงกันดีนะดาราแสดงกันดีบางคนก็โอ้บทนางร้ายพอนางร้ายก็มาปุ๊บนี่ แม่บ้านก็โกรธเคืองเนี่ยนะ โกรธเคืองทำไมมันร้ายนะทำไมไปแกล้งนางเอกอะไรเนี่ยโมโหนะดูโทรทัศน์เราต้องโมโหนะ ของขึ้นเลยเนี่ย ด่าใส่โทรทัศน์เลยทำได้ยังไงอย่างเงี้ยหน้าตบ <laughs> เป็นซะอย่างนั้น อยากจะเอาใจช่วย และนี่เราก็เห็นว่าสิ่งที่มันเป็นผลลบกับเยาวชนที่ดูโทรทัศน์ บางทีเขาก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องมีผู้ปกครองดูอายุถึง13อายุถึง17ต้องได้รับคำแนะนำแต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้แนะนำกันแล้วเด็กเขาเห็น พอเห็นปั๊บว่าในโทรทัศน์ทำได้ เขาเห็นบ่อยๆเข้าเขาก็ไปทำกันที่โรงเรียน ทำที่โรงเรียนมันเท่ไม่พอเขาก็ไปถ่ายคลิปออกมาแล้วก็ เอามาใส่อินเทอร์เน็ตเอามาใส่ คอมพิวเตอร์แจกดูกันใส่ YouTube ใส่อะไรต่ออะไร กลายเป็นความเท่เป็นชิด นั้นสิ่งที่มนุษย์ทำร้ายกันมนุษย์เกลียดชังกันอย่างเนี้ย ก็จะทำให้คุณภาพหัวใจของเรานั้นมันไม่แดงเหมือนเดิมแล้ว มันจะค่อยๆคล้ำมันจะค่อยๆดำจนสุดท้ายเราเรียกคนที่ประพฤติอย่างนี้เรียกว่าใจดำ ไอ้คนที่ใจดำอย่างนี้ถามว่า ตัวเองมีความสุขไหม ไม่พอใจคนอื่น อิจฉาพยาบาทคนอื่นตลอดตัวเองก็ไม่มีความสุขแล้วก็ทำให้คนอื่นไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นหัวใจอย่างนี้ต้องดีท็อก <laughs> ต้องดีท็อก ตอนนี้บรรดาพระสงฆ์กำลังจะทำดีท็อกนะ จะเล่าให้ฟัง ตอนนี้มีซิสเตอร์สุจิตราจากคณะรักกางเขน เขาก็ เจ็บๆป่วยๆนะสุขภาพร่างกายไม่ดีเขาก็ไปค้นหาวิธีในการที่จะรักษาตัวเองสุดท้ายเขาก็ไปพบวิธีหนึ่งนะ ดีท็อกเอาของเสียในร่างกายนี่ออก อดอาหาร3 วัน 3 คืนทานแต่ น้ำต้มมะขาม น้ำมะละกอต้มใส่ใบเตยอะไรประมาณนี้ อดอาหารถ่ายให้หมดแล้วเอาตรงนี้แล้ววันสุดท้ายก็ดูเหมือนจะไปดื่ม น้ำมันมะกอกนะ ผสมเกลืออะไรบางอย่างเพื่อจะล้างพิษเราออก เพราะยังไม่เคยทำ แต่มีหลายคนที่เขาทำมาแล้วเขาก็ ถ่ายรูปมาให้ดูมันน่าเกลียดมากนะ มันน่าเกลียดสิ่งที่ออกมันเหลืองเป็นแบบ ไขมันที่มันเกาะจับอยู่เวลาที่เราไปทิ้งที่บ่อเกลือจาก ที่ทำครัวเนี่ยมันไขมันออกมาอย่างนั้นมันเหลืองเหลืองเต็มไปหมด แล้วก็มีก้อนเขียวๆที่เขาบอกว่า เป็นนิ่วจากถุงน้ำดีจากม้ามจากตับจากอะไรเนี่ย ก็ออกมาเยอะบางคนก็40-50 ก้อน แล้วก็ยังเป็นอะไรเม็ดเลือดแดงที่มันตายแล้วก็จมอยู่ข้างล่างเยอะแยะและบางคนก็มีสายๆขาวๆก็เรียกว่าสารมะเร็ง กินของดีทั้งนั้นแต่สุดท้ายมันเนี่ยกลายเป็นของเสียที่จับอยู่ในตับไตไส้พุงของพวกเรา อาการอย่างนี้อีกไม่นานก็ต้องเป็นมะเร็งกันหมด แบบนี้เขาเรียกว่าต้องดีท็อก เห็นหน้าตาสวยๆอย่างนี้เนี่ย3 วันถ่ายออกมานี่มันเหม็นกว่าที่เราเคยทำทุกวัน คุณพ่อสมชัยเขาทำมา2 ครั้ง3 ครั้งครั้งแรกบอกโอ้โห ไอ้สิ่งที่มันออกนี่เรียกว่ามันควายตายทั้งตัวอยู่ในท้องกูเนี่ย เหม็นพิกลมันเหม็นสุดๆ หน้าตาภายนอกเราดูท่าทางมันดีแต่ว่าสิ่งที่อยู่ภายในเป็นอย่างนี้จริงๆนี่เขาพยายามจะทำให้เรา10 ครั้ง ปลายเดือนนี้แหละครับเนี่ยพวกพระสงฆ์ที่หน้าตาดีๆหนุ่มๆเนี่ย จะเข้าคอร์สกันบ้าง ที่อุบลพระสังฆราชก็ทำแล้ว นี่ผู้พูดก็จะทำเหมือนกัน ไม่นึกว่าตัวเองจะมีพิษมีภัยอยู่ข้างใน ก็ต้องลองดู นี่ก็เปรียบเทียบ ว่าสิ่งที่มันอยู่กับค้างคาอยู่ภายในใจแล้วมันทำร้ายตัวเนี่ยมันมีอย่างนี้จริงๆนะมันไม่ได้พูดเล่น เพราะฉะนั้นคุณภาพของหัวใจวันนี้เชิญชวนพี่น้องทุกท่านจะได้ไตร่ตรอง นะดูว่าทุกวันนี้เรารักพระเจ้าไหม ถ้าเรารักพระเจ้าเราต้องไม่ทำบาป เรารักเพื่อนพี่น้องไหมถ้าเรารักเพื่อนพี่น้องเราจะไม่พูดจาที่ ไม่ดีต่อเขาทั้งต่อหน้าและลับหลัง จะไม่ยุยงจะไม่ใส่ความ จะไม่นินทาว่าร้าย แล้วเราก็จะไม่ทำอะไรที่กระทบกระเทือน ความสุขสันติ อะไรที่ขัดแย้งต่อความรัก เนี่ยเราก็ต้องมาไต่ตรองดู วันนี้ขอให้พระวาจาของพระเป็นเจ้าและดวงพระทัยของพระเยซูเจ้า สะท้อนแล้วก็ช่วย ล้างพิษออกสักทีหนึ่ง อย่าเก็บไว้สิ่งที่เป็นหมักหมมสิ่งที่เราเกลียดคนอื่นพยาบาทคนอื่นนี่ มันทำร้ายตัวเราเองเป็นมะเร็งทางด้านจิตใจ เราไม่มีความสุข ทำให้ครอบครัวของเราก็ไม่มีความสุข ทำให้องค์กรสังคมของเราก็ไม่มีความสุข เขากำลัง มีคนที่ เก็บสถิติดูว่าความสุขของคนไทยในประเทศเนี่ยอยู่ที่ขนาดไหน นั้นเวลาที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหายไปจากสังคม แล้วก็เห็นเรื่องของการเมืองขึ้นมา คุณภาพความสุขของประเทศไทยก็หายไปลดลงไปเพราะทะเลาะกัน ไม่รู้ใครถูกใครผิด ต่างจะบอกว่าอีกคนหนึ่งผิดฉันจะถูก เห็นคนทะเลาะกันเกลียดกันขึ้นเวทีปราศัยว่ากัน เราก็ไม่มีความสุขไปด้วย แต่ตราบใดที่พวกนี้ลดน้อยถอยลงไปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกจากที่ประทับ วันนี้นะมั้งครับ ความสุขของพี่น้อง ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแถวเกาะเกร็ดจะขึ้นปรูดสูงสุดเลย เพราะในหลวงไม่ทะเลาะกับใคร ในหลวงเสด็จมายิ้มแย้มแจ่มใสโบกมือทักทาย How are you สบายดีบ่ แค่เห็นก็ดีใจแล้ว นี่เป็นลักษณะของคุณภาพ ที่ช่วยสังคมได้ คนที่มีหัวใจสีแดงรักคนอื่น คนอื่นก็มีความสุขไปด้วย เพราะฉะนั้นเราคนหนึ่งแหละที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย จะทำให้คนรอบข้างของเรามีความสุขหรือไม่ ถ้ายังทำไม่ได้ วันนี้ขอพลังรัก จากองค์พระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากดวงพระฤทัยของพระเยซูเจ้า ที่รักโดยไม่มีที่ว่างสำหรับความเกลียดชัง ที่รักโดยที่ไม่มีที่ว่างที่จะบอกว่าไม่อภัย ไม่มี เป็นรักที่เต็มเปี่ยมแล้วพระองค์เป็นผู้ที่มีความสุขที่สุด ขอพระราชทานแบบนี้จะได้หลั่งไหลสู่จิตใจของพี่น้องทุกท่านสวดภาวนากันไปวอนขอพระพรกันไป เรื่องอื่นพระเจ้าให้แล้วเรื่องอะไรที่เราขอให้ พระองค์เติมเต็มความรักของเราและพระองค์จะไม่ช่วย ขอทุกท่านที่มาร่วมฉลองพระฤทัยของพระเยซูเจ้าวันนี้ จะได้รับพระพรตามที่พวกเราจะได้วอนขอ และขอให้ทุกๆครอบครัว จะได้มีความรัก ความเห็นอกเห็นใจความช่วยเหลือเผื่อแผ่กันมากยิ่งขึ้น และขอให้ความรักนี้ จะได้แผ่ไปสู่เพื่อนบ้าน จะได้แผ่ไปสู่สังคมมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยที่รักของเราทุกคน และพระพรอื่นๆขอพระเจ้าจะได้แถม ให้กับพวกเราตามที่พวกเราต้องการทุกคนขอพระเจ้าอวยพรครับ